คราวที่แล้วหนูไม่ได้กิน ขนม
หนูไม่ได้กินของกุชชี่
ใช่เขาเอา ของหลุยมาให้กิน ขนม ไหว้พระจันทร์ รอบนี้ หนูจะได้ชิมแล้ว ทุกคนถ้าใครเคยเห็นคลิปนะคราวที่แล้วเขาไม่ให้หนูกินขนมแล้วมันขึ้นลา รอบนี้หนูได้กินแล้วหนูกินไหนคะ
แล้วมันมีรสอะไรอ่ะมีทุเรียนไหมอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันอ่าไหนอ่าเลือกเลยจิ้มเลยข้างในมันเป็นอย่างนี้นะครับ เขารอมาให้หนูกินเลยนะเนี่ย
มันเสียยังเนี่ย
ยังมันเพิ่งมาเอง
แล้วเราจะรู้นี่ไงเขาเขียนข้างล่าง พายสับปะรด
Walnut with pineapple อุ้ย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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คลาสสิกคาปูชิโน่
dark มันก็เป็นนี่เป็นมัชเมลโล่แล้วก็ dark chocolate
นี่อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนอันแรก pineapple กับวอลนัทเอาไหนคะ
dark chocolate เหรอ
เอาไหม
ได้กินอันเดียวเหรอ
ได้กินทุกอันเลย เดี๋ยวเขาให้หนูกินต่อ แต่ว่าเราชิมอันหนึ่งก่อน ไม่จะบอกทุกคนว่า หนูได้กินแล้วเนาะ <laughs>
นิดเดียวพอโอ้ยนั่งไม่ได้แล้วเจ็บเข่า
โอเค
ใหญ่ไปอ่ะไม่ใหญ่ไปใหญ่ไป
อันนี้ไงนี่ไงเดี๋ยวมา
ไม่ใหญ่ไป
หาให้มันเล็กลง อ่ะ
พี่พีชิมก่อน พี่พีได้มัชเมลโล่ไปแต่หนูไม่ได้อะ มันเป็นไงหรอ มันเป็นยังไง
โอเค ลอง งับ เป็นไง
ก็เป็นแป้งอ่ะ
<laughs> สรุปว่า บอกทุกคนเลยว่า รอบนี้เขาให้หนูกินแล้วนะ <laughs> ดีใจไหมยิ้มก่อน
ชิมอันนี้อันได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเรามาชิมกันหลังบ้านเนาะ
ทำไมอ่ะ
คลิปมันจะตัดแล้ว
ไม่มันอยู่ได้สิบนาที
สิบนาทีได้เหรอ
เร็วอีกอันนึง
อ่าอ่าอีกอันหนึ่งเขาตัดให้หนูชิม
ถ้าเขามีทุเรียนก็คงดีสิ พี่พีทเยอะไปอ่ะเยอะมากเลยอ่ะพี่พีทชิมก่อน
นี่ นี่ไง นี่อะไรนะ
สับปะรดเหรอ
อร่อย อันนี้อร่อย ดีไหมมันมัน
อืม
<laughs> ได้กินแล้วบอกทุกคนกันว่ารอบนี้
หนูได้กินละ ขนมไหว้พระจันทร์ของหลุย
ตอนแรก ตอนแรกจะเก็บไว้ให้ขึ้นหลา
เดี๋ยวไปทำไมเก็บแค่กล่องก็พอพี่พีท